สวัสดีมาช่วย นะครับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดนะครับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันนะชิงชนะเลิศนะครับระหว่างนะครับทีมย่องมายิงนะที่ใส่เสื้อสี ครามแล้วกันนะสีกรมเนาะย่องมายิงนะครับ ส่วน ICEP city นะครับอยู่ฝั่งขวามือของทุกท่านนะครับ ที่ใส่เสื้อสีขาวสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสีแดงเป็นหลักนะครับ เอามาเรียนหนังสือไง แสงแจ้งไปเมื่อเช้านะครับอ่ะตอนนี้นะครับเคลียร์บอลแล้วฝั่งของ ICEP city นะครับยิงออกหลังไปนะครับ จากประตูนะครับ
เป็นทีมมากเลยว่ะ
นะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ฝั่งของย่องมายิงนะครับ ตอนนี้กำลังนะครับโดนฝั่งของ ICEP city นะเปิดเข้ามานะครับ ไม่มีคนมาโหม่งนะครับ ออกข้างไปเงียบหน่อยนะครับ <laughs> เปิดเพลงไม่ติดนะ ส่งให้เพื่อนโดนกองหลังแย่งบอลไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ICEP City บุกขึ้นมาครับ ตอนนี้นะครับ โดนกองหลังของ ย่องมายิงนะครับ สกัดออกไปนะครับเลยเล่นต่อเลย เอ้ย super save นะ super save เกือบเข้านะครับผม ของฝั่ง ICEP City
อีซันนี่ถอดยาก่อน
ไอเซฟเปิดขอบอลแล้วบอลอยู่ที่ บอลกำแพงติดนะครับ บอลยังอยู่ที่กลางสนาม เป็นลูกตั้งเตะจากประตู
อีกนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ็บคออ่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อทีมเราเราทำได้
มาแล้ว หรือเปล่าเย้ ไม่เข้าเป็นไปได้ยังไงนะครับโกหันหลังเอาขารับแล้วนะครับไม่เป็นไร